โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยวันนี้เป็น FORZA 300 GEN1 อย่างที่บอกว่าเดี๋ยว Gen 1 จะน้อยใจ นี่มาแล้วนะครับ เป็น FORZA 300 นะครับ วันนี้จัดชุดเต็มจริงๆแล้วลูกค้ามีกล่องหลังอยู่แล้วเป็น SHAD 48 นะครับ วันนี้มาจัดเพิ่มก็คือเป็น SHAD HS 23 เป็นชุดกล่องข้างนะครับ พร้อม rack นะ rack ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นของ Panther Moto ที่ร้านเราทำให้มันตรงกับรุ่นของเขาเลยนั่นเอง นี่ครับ ดูถ้าทรงเต็มๆ จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ย้ำนะครับ คันนี้ใช้ rack ท้ายเป็นอลูมิเนียมของ GTR แบบนี้ แล้วเรามีอะแดปเตอร์ที่จะเชื่อมต่อนะครับ ยึดพร้อมกับตัว rack นั่นเอง ก็สวยงามเลยนะครับ ลงตัวแล้วก็จัดว่าครบจบแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ FORZA 300 Touring Edition จากกล่อง 3 ใบ โอเค เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ